สำหรับคลิปนี้ประกอบไปด้วยประโยค วลี และบทสนทนาที่ใช้ในที่ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในออฟฟิศหรือการทำงานที่อื่นก็ตาม หรือแม้กระทั่งการใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถใช้ได้ค่ะ ไปดูกันว่ามีประโยคอะไรบ้าง你在哪里工作？你在哪里工作？你在哪里工作？คุณทำงานที่ไหน คำว่า在哪里在哪里แปลว่าที่ไหน และคำว่า工作工作สามารถเป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาค่ะ ถ้าหากเป็นคำนามจะแปลว่างาน และหากเป็นคำกริยาจะแปลว่าทำงานค่ะ我在 ABC 公司工作。我在 ABC 公司工作。我在 ABC 公司工作。ฉันทำงานที่บริษัท ABC คำว่ากงซือกงซือแปลว่าบริษัท你几点去上班？你几点去上班？你几点去上班？คุณไปทำงานกี่โมง我8点去上班。我8点去上班。我8点去上班。ฉันไปทำงานตอน8โมง我要去上班了。我要去上班了。我要去上班了。ฉันจะไปทำงานแล้ว我到办公室了。我到办公室了。我到办公室了。ฉันมาถึงที่ทำงานแล้ว คำว่าเต้า เต้า แปลว่าถึง办公室办公室แปลว่าออฟฟิศหรือสำนักงานค่ะ 别忘了上下班打卡。别忘了上下班打卡。别忘了上下班打卡。อย่าลืมตอกบัตรเข้าและออกจากงาน ประโยคนี้อาจจะดูยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าสามารถแยกจำได้ค่ะ คำว่าเปียว่างละ เปียว่างละ แปลว่าอย่าลืม คำว่าช่างเสียปัน ช่างเสียปัน แปลว่าการเข้าและออกจากงาน และคำว่าตาขา ตาขา แปลว่าตีบัตร หมายถึงการตอกบัตร clock in clock out ค่ะ你打卡了吗？你打卡了吗？你打卡了吗？คุณตอกบัตรแล้วหรือยัง我打卡了。我打卡了。我打卡了。ฉันตอกบัตรแล้ว你好，老板。你好，老板。你好，老板。สวัสดีค่ะเจ้านาย คำนี้เป็นคำทักทายที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ ใช้กับเจ้านาย หัวหน้า คำว่าเหลาป่าน เหลาป่าน แปลว่าเจ้านาย หัวหน้า หรือสามารถหมายถึงเจ้าของกิจการก็ได้ค่ะ ที่เราจะคุ้นกันในชื่อของคำว่าเถ้าแก่ และสังเกตคำแปลนะคะ แอดจะใส่คำว่าค่ะเข้าไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วภาษาจีนไม่มีคำนี้ แต่จะสื่อว่าคำนี้เป็นคำที่ค่อนข้างสุภาพค่ะ早上好，老板。早上好，老板。早上好，老板。อรุณสวัสดิ์ค่ะเจ้านาย最近怎么样？最近怎么样？最近怎么样？ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คำว่าจุ้ยจิ้น จุ้ยจิ้น แปลว่าเร็วๆนี้ ช่วงนี้ พักนี้ คำว่า怎么样怎么样แปลว่าเป็นยังไงบ้าง ประโยคนี้เป็นการทักทายและเป็นการสอบถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ 你在忙吗？你在忙吗？你在忙吗？คุณกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่า你最近忙吗？你最近忙吗？你最近忙吗？ช่วงนี้คุณยุ่งไหม我最近很忙。我最近很忙。我最近很忙。ช่วงนี้ฉันยุ่งมาก我今天很忙。我今天很忙。我今天很忙。วันนี้ฉันยุ่งมาก我今天不太忙。我今天不太忙。我今天不太忙。วันนี้ฉันไม่ค่อยยุ่ง今天是我的假日。今天是我的假日。今天是我的假日。วันนี้เป็นวันหยุดของฉัน คำว่า假日假日แปลว่าวันหยุดค่ะ今天我想请假。今天我想请假。今天我想请假。วันนี้ฉันขอลาหยุด คำว่า想想แปลว่าคิด และในประโยคนี้แปลว่าต้องการหรืออยากนะคะ ส่วนคำว่า请假请假แปลว่าขอลาหยุดค่ะ我今天请病假。我今天请病假。我今天请病假。วันนี้ฉันลาป่วย คำว่าปิ้ง ปิ้ง แปลว่าป่วย 请病假แปลว่าลาป่วยค่ะ 我今天请事假。我今天请事假。我今天请事假。วันนี้ฉันลากิจ คำว่าชื่อ ชื่อ แปลว่าเรื่องราว ธุระ ชื่อเจ้า ชื่อเจ้า แปลว่าลากิจค่ะ一起吃午饭吧。一起吃午饭吧。一起吃午饭吧。ไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะ คำว่า一起一起แปลว่าด้วยกัน ไปด้วยกัน ทำด้วยกัน คำว่าชื่อ ชื่อ แปลว่ากิน และคำว่าอู่ฟ่าน อู่ฟ่าน แปลว่าอาหารเที่ยงหรือข้าวเที่ยงค่ะ今天几点开会？今天几点开会？今天几点开会？วันนี้ประชุมกี่โมง คำว่า开会开会แปลว่าประชุมค่ะ下午3点开会。下午3点开会。下午3点开会。ประชุมตอนบ่าย3โมง คำว่า下午下午แปลว่าบ่ายค่ะ三点三点แปลว่า3โมง我去开会。我去开会。我去开会。ฉันกำลังจะเข้าประชุม我正在开会。我正在开会。我正在开会。ฉันกำลังประชุมอยู่ คำว่า正在正在แปลว่ากำลัง หมายถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่你要帮忙吗？你要帮忙吗？你要帮忙吗？คุณต้องการให้ช่วยไหม 请帮我一下。请帮我一下。请帮我一下。ช่วยฉันหน่อย 你有主意吗？你有主意吗？你有主意吗？คุณมีไอเดียไหม คำว่า主意主意แปลว่าไอเดียหรือความคิดค่ะ 好主意好主意好主意เป็นความคิดที่ดี我们休息一下吧。我们休息一下吧。我们休息一下吧。พวกเราไปพักกันเถอะ你几点下班？你几点下班？你几点下班？คุณเลิกงานกี่โมง我下午5点下班。我下午5点下班。我下午5点下班。ฉันเลิกงาน5 โมงเย็น我下班了。我下班了。我下班了。ฉันเลิกงานแล้ว我今天得加班。我今天得加班。我今天得加班。วันนี้ฉันต้องทำงานล่วงเวลา คำว่าเตเตอักษรตัวนี้ออกเสียงได้หลายแบบนะคะ ทั้งเตเต เต๋อส่วนในประโยคนี้ออกเสียงว่าเตแปลว่าต้องค่ะ และคำว่าเจียปัน เจียปัน หมายถึงการทำงานล่วงเวลาหรือการทำ OT นะคะ มาจากคำว่าเจียที่แปลว่าบวกเพิ่ม ปันหมายถึงการเข้างานค่ะ 铅笔铅笔铅笔ดินสอ 钢笔钢笔钢笔ปากกา我可以借你的钢笔吗？我可以借你的钢笔吗？我可以借你的钢笔吗？ฉันขอยืมปากกาคุณได้ไหม คำว่า 借借 แปลว่ายืม เราสามารถนำรูปประโยคนี้นะคะ我可以借你的จุดจุดจุดมา เพื่อพูดในการขอยืมได้นะคะ เช่น我可以借你的手机吗？ฉันขอยืมโทรศัพท์คุณได้ไหม我可以借你的钱吗？ฉันขอยืมเงินคุณได้ไหมจือจือจือกระดาษ A4 纸 A4 纸 A4 纸กระดาษ A4 请给我一张纸。请给我一张纸。请给我一张纸。ขอกระดาษหนึ่งแผ่น ประโยคนี้นะคะคำว่า请请แปลว่าโปรด กรุณา คำว่า给我给我แปลว่าให้ฉัน一张纸一张纸แปลว่ากระดาษหนึ่งแผ่น หากแปลตรงตามรูปประโยคเลยจะแปลว่า กรุณาให้กระดาษฉันหนึ่งแผ่น ซึ่งในภาษาไทยถ้าพูดแบบนี้จะดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจึงแปลว่า ขอกระดาษหนึ่งแผ่นค่ะ 尺子尺子尺子ไม้บรรทัด本子本子本子สมุด 笔记本笔记本笔记本โน้ตบุ๊ก คำนี้ย่อมาจากคำว่า笔记本电脑ซึ่งก็หมายถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ电脑电脑电脑คอมพิวเตอร์打印机打印机打印机ปรินเตอร์键盘键盘键盘คีย์บอร์ด鼠标鼠标鼠标 เมาส์ คำนี้มีคำว่าฉูด้วยนะคะ ซึ่งคำว่าฉูนี้ก็มาจากคำว่าเหลาฉูเหลาฉูที่แปลว่าหนูหรือเมาส์นี่แหละค่ะ点击鼠标右键点击鼠标右键点击鼠标右键คลิกขวา电话电话电话โทรศัพท์请别把电话挂上请别把电话挂上请别把电话挂上กรุณาถือสายรอ他把电话挂了他把电话挂了他把电话挂了เขาวางสายไปแล้ว手机手机手机โทรศัพท์มือถือ日历日历日历ปฏิทิน 让我看看日历。让我看看日历。让我看看日历。ให้ฉันดูปฏิทินหน่อย ตัวอย่างในการใช้ประโยคนี้นะคะ เช่น เมื่อมีคนนัดหมาย สอบถามว่าเราว่างวันไหน เวลาไหน เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ让我看看日历。回形针回形针回形针คลิปหนีบกระดาษ便利贴便利贴便利贴 Post-it จริงๆ คำนี้คือกระดาษโน้ตที่มีกาวด้านหลัง ภาษาอังกฤษเรียกว่า sticky note แต่คนไทยก็เรียกทับศัพท์ค่ะจากยี่ห้อของมัน ก็คือ Post-it นั่นเองค่ะเจียนเต้าเจียนเต้าเจียนเต้า กรรไกร美工刀美工刀美工刀มีดคัตเตอร์订书机订书机订书机ที่เย็บกระดาษ订书钉订书钉订书钉ลวดเย็บกระดาษ打孔器打孔器打孔器ที่เจาะกระดาษ计算器计算器计算器เครื่องคิดเลข